มันโฆษณา
โอ้ ไก่กูหายไปไหนก็ช่างแม่ง
เดือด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 กูออกไปข้างนอกไม่ได้เลย
เหมือนกูโดนขัง อ่ะ นี่ก็คือ โรงแรมติดตั้งนี่แบบได้ห่วยมากเลย <laughs> ผมไม่ค่อยทำงานโรงแรม อืมอ่าโรงแรมลืมสั่งรั้ว โรงแรมลืมสร้างรั้วและปุ่มเนี่ยไม่ค่อยทำงานสงสัยใช้งานบ่อย เออ ไปเอากุญแจห้องแป๊บ รู้สึกว่าจะฝากไว้กับพนักงาน หรือว่าเจ้าของโรงแรมอะไร อืม นั่งขี่สบายใจไหมครับ อ่าคุณเดินขี่สบายใจไหมครับ
ปัด
อืมไอ้วะ
ปัด
ทำไม ไม่รู้หรอกกูอยู่ไหน
ไม่รู้
ตืดตะปลังปลังปังถึงปะถึงถึงถึงปะถึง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  ปลังปลังปลังปังถึงตะถึงถึง
นั่นไงกูว่าแล้ว
แต่ อ่าคุณพนักงานครับไอ้ไอ้พนักงานเหี้ย
อะไร เข้าไปไหม
เอ้ยเอาของในกุญแจไปให้กูเลยมึงยึดวะเนี่ย ห้องแปดครับห้องแปด
เออ
เอ้ยออกมาเลย ชิว
เดี๋ยวนะไอพีท
ฮะ ฮะอะไร
มึงดูกุญแจห้อง ตึง
<laughs> กู ลืมลบลืมลบครับคุณพนักงาน
เอาไปทุบใหม่เลยไป กุญแจสำรองห้องเก้า
อ๋อ อ๋อ
นี่ไม่ถ่ายจริงเหรอ
เอ อถ่ายจริงดีวะหัวเราได้อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเอากุญแจมาให้กูได้ยัง
เออสวัสดีค่ะ โอ้ ว้า
เออพอดีว่าเมื่อกี้แมลงวันบินผ่านหน้าผม ชนหน้าผมแล้วก็แบบหืมเลือดสาดใส่ผมเนี่ยครับ
เอ้ยนี่ไง เอ่อห้องแปดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะครับทำไมวะ ขอเลยได้เว้ย เออคุณรู้สึกยังไงกับ การเป็นพนักงานที่นี่ครับ
เอ่อรู้สึกเจอลูกค้าเฮ่ๆนะ
คุณไปดีกว่า
เดี๋ยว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 เราเล่นค่ะเราเล่นค่ะ
เออ อ่าผมเออ พนักงาน อ่าสวัสดีครับ ไม่วนไปอ่ะ หยุดหยุดเจ้า หยุดไอ้พนักงานดิจะสอบถามหน่อยก็ไปดีกว่า
เดี๋ยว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 มาแล้วมาแล้ว
ก็ไปดีกว่า ก็ไปดีกว่าเข้าห้องปั๊บ
นั่นมันห้องเจ็ดไอสัตว์
<laughs> บอเดี๋ยวเดี๋ยวประตูพัง เข้าห้องกูก่อนแป๊บ
มึงเดินอ้อมเพื่ออะไรห้องมึงไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ห้องกูอยู่นี่
โอ้มึงอะห้องกูไอ้สัตว์ มา
อะไร
อย่าเข้าไป
ไอ้เย่ไม่เข้ากันเลย กูไม่ได้ขานด้วย มึงแบบไม่ใช่ไอเวลอะ อ่าผมขอทำอะไร อ่า ผมขอทำอะไรหน่อยครับคุณพนักงาน
ทำไมล่ะคะ
เอ่อที่นี่มีรถไฟ ให้เล่นไหมครับ
มีค่ะ
ไหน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตามค่ะรอตาม
อ่า ไหนไหนไหนเปิดประตูให้กูหน่อยกูเปิดเข้าไป
มาเร็ว
กระโดดขัง โอ้โหสวนน้ำที่นี่มีด้วยเหรอ
อืมนั่นนั่นอันนั้นมันมันมันไม่ใช่สวนน้ำของเราค่ะ
ก็
มันคือสวนน้ำของโรงแรมของคนว่าตรงนู้นนะคะ
กูจะฆ่าตัวตาย
คุณอย่า เอ่อ ไม่ได้ใช่ไหมรถไฟ
เออแป๊บ